สวัสดีครับผม อ่าผม น้าแมวจาก มีดแมวโหลหรือมีด สิบสอง ซี นะครับ วันนี้เราจะมาจุดแท่งจุดไฟด้วยมีดยาคุต มีดยาคุตเป็นแบบนี้นะครับ อ่า มันเป็นมีดแบบ single bevel คือมันมีสำหรับคนถนัดซ้ายถนัดขวาครับผม ด้านหนึ่งมันจะเป็น ด้านนี้นะครับ เล่มนี้สำหรับคนถนัดขวา ด้านหนึ่งมันจะเรียบ ส่วนอีกด้านหนึ่ง มันจะมีทั้งขึ้นคมนูนๆแบบ convex แล้วก็ขึ้นเรียบๆแบบ chisel หรือแบบมีดญี่ปุ่นนะครับ เวลาเราขูดแท่งจุดไฟเราจะขูดด้วย สัน สันของมันตรงนี้นะครับผม แต่ว่ามีดมัน เอ่อไม่ใช่ว่ามันจะขูดแท่งจุดไฟได้ทุกเล่มนะครับ มันจะต้องทำสันสำหรับการขูดแท่งจุดไฟ คือสันมันจะต้อง เรียบ ไปตามแนวยาวเนี่ย แล้วก็ มันต้องชุบแข็งหรือให้ความร้อนด้านหลังด้วย ถ้าเป็นบางเล่มที่ชุบแข็งแบบญี่ปุ่นหรือให้มันมีฮาร์มอนเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบ double ฮาร์มอนนะครับผม มันถึงขีด ขีดแท่งจุดไฟได้ นี่นะครับ แต่ด้านเนี้ย บางทีเราจะเห็นว่ามันมีผิวไฟเดิมๆอยู่นะครับ มีดยาคุตส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ ด้านเรียบเนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้ ถ้าเป็นมีดแบบที่ มันเรียบสองด้านเนี่ย มันจะขูดได้ดี เพราะว่ามันมันจะคมสองด้าน ส่วนถ้ามันเป็นผิวไฟเดิมๆเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะมีสแลกหรือมีสเกล อยู่ มันอาจจะขูดไม่ค่อยติด มันจะ ไม่เหมือนกับด้านเรียบๆนี้นะครับแต่ถ้าเป็นยาคุตมันอยู่อีกด้านหนึ่งมันจะ ขีดไม่ค่อยถนัด เราก็ขูดแบบ แบบธรรมดา แล้วก็อีกด้านหนึ่งด้านเรียบอยู่ทางนี้เราก็อาจใช้วิธีการดึง ดึงแท่งนี้นะครับ แล้วก็ จุดด้วยมือซ้าย ถ้าเป็นแบบด้ามเหล็ก แบบนี้นะครับ เป็นยาคุตเหมือนกัน เรายังมีส่วนของด้าม สำหรับเอามาจุด ขีดแท่งจุดไฟได้อีก ข้างบนก็คล้ายๆกัน เหล็กที่จะใช้ มีดที่ใช้ ขูดแท่งจุดไฟได้ดีเนี่ยมันต้องเป็นเหล็กไฮคาร์บอนนะครับ คือมีปริมาณคาร์บอนสูง ถ้าเป็น วงการ bushcraft ของฝรั่งจะนิยม หนึ่งศูนย์เก้าห้า หรือ หนึ่งเก้าเก้าห้า มันจะมีคาร์บอนอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น อย่างนี้นี่เป็น เอส ยู พี เก้า bushcraft ฝรั่งจะบอกว่ามันมันจะจุดไม่ค่อยติด แต่จริงๆมันก็จุดติดแหละครับผม แต่มันอาจจะไม่ดีเหมือนกับ เหล็กที่คาร์บอนสูงกว่าอันนั้น อย่างเล่มนี้เป็น เป็นตะไบ เนื้อเหล็กมันก็ใกล้เคียง หนึ่งศูนย์เก้าห้า มันก็จะขูดได้ เดี๋ยวลองจุดดู ใช้พวก ไม้ที่กบ หรือว่าเศษ หญ้าเศษไม้ ถ้าเป็นบูทคราฟเขาก็จะเหลาไม้ที่เรียกว่าไม้ขนนกนะครับ เราก็ จุด ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ